สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านเหมือนเดิมนะพี่นะ พบกันนะครับ พระเครื่องทั่วไทย ตั้วพระเครื่องหรือว่าตัวเฮียพระเครื่องนะครับ เบอร์โทรศัพท์กับ ไอ ดี ไลน์ นะครับ ศูนย์ เก้า หก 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 หนึ่ง สี่ แปด สี่ แปด นะพี่นะ อย่าลืมกด Subscribe กดติดตามกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ องค์ละหนึ่งร้อยบาทเหมือนเดิมนะพี่นะ ซื้อครบสามองค์ส่งฟรีนะครับ ย้ำนะครับ สามองค์ส่งฟรีนะครับ อ่ะ ใครไม่ถึงสามองค์มีค่าจัดส่งห้าสิบบาทนะครับ เราไปเริ่มองค์ที่หนึ่งกันเลยดีกว่านะพี่นะ อ่ะ องค์ที่หนึ่ง นี่เลย พระปิดตาสามเกอนะพี่นะ นี่นะครับ องค์นี้องค์ที่หนึ่งนะครับ พระปิดตาสามเกอนะพี่นะ นี่ อ้าวไฟอยู่ด้านนี้ อ่า นี่นะครับ องค์นี้นะพี่นะ นี่ องค์ที่หนึ่งนะครับ เป็นเนื้อเมฆพัดนะครับปิดตาสามเกอเนื้อเมฆพัดนะพี่นะ นี่นะครับ องค์นี้นะครับ องค์ที่หนึ่งนะพี่นะ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่สองนะครับ อ่า ขุนแผนไข่ผ่าซีกนะพี่ เป็นพระกุนะครับ ขุนแผนไข่ผ่าซีกนะพี่นะ องค์นี้นะครับ องค์ที่สองนะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่สามก็จะเป็นเหรียญหล่อเจ้าสัวหลวงปู่บุญนะพี่นะ นี่ มีลงรักปิดทองนะครับ องค์นี้นะครับ องค์ที่สาม องค์ต่อไปครับ องค์ที่สี่นะครับ อ่า สมเด็จวัดระฆังพิมพ์ฐานแซมนะพี่นะ นี่นะครับ องค์นี้นะครับ องค์ที่สาม องค์ที่สี่นะพี่นะ องค์นี้องค์ที่สี่นะครับ สมเด็จวัดระฆังพิมพ์ฐานแซม องค์ต่อไปครับ องค์ที่ห้านะครับ อ่า วัดเกตนะครับ นี่วัดเกตเจ็ดชั้นนะพี่นะ นี่นะครับ องค์นี้นะครับ องค์ องค์ เมื่อกี้องค์ที่สี่ องค์นี้องค์ที่ห้านะพี่นะ สมเด็จวัดเกตเจ็ดชั้นนะครับ องค์ต่อไปครับ องค์ที่หกนะครับ หกกับเจ็ดนะพี่นะ เป็นหลวงปู่ทวดเตารีดนะครับ นี่หกนะครับ เป็นหลวงปู่ทวดเตารีดศูนย์ห้านะพี่นะ นี่องค์นี้องค์ที่หก องค์นี้องค์ที่เจ็ดนะครับ นี่หกกับเจ็ดนะครับ องค์ต่อไปครับ องค์ที่แปดนะครับ นี่ดีกว่าจอบใหญ่นะครับ หลวงพ่อเงินพิมพ์สองหน้านะพี่นะ นี่จอบใหญ่หลวงพ่อเงินพิมพ์สองหน้านะพี่นะ องค์นี้องค์ที่แปด องค์ต่อไปครับ องค์ที่เก้านะพี่ นี่พระปลุองค์ใหญ่ๆเลยนะครับ เนื้อดินองค์ใหญ่ๆเลยนะพี่นะ องค์นี้นะครับ องค์ที่เก้า ไปกันต่อกับองค์ที่สิบนะพี่ หลวงพ่อปานขี่ครุฑนะพี่นะ นี่องค์นี้นะครับ องค์ที่สิบนะครับ หลวงพ่อปานพิมพ์ขี่ครุฑ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่สิบเอ็ดนะครับอ่ารูปหล่อหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมนะครับนี่นะครับ องค์นี้องค์ที่สิบเอ็ดนะครับรูปหล่อหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยม องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่สิบสองนะครับอ่าอันนี้ก็จะเป็นรูปหล่อนะครับพระเจ้าตากสินนะพี่นะรุ่นแรกนะครับนี่เป็นเนื้อโลหะผสมนะครับ องค์นี้นะครับ องค์ที่สิบสอง องค์ต่อไปนะครับองค์ที่สิบสามอ่าปิดตาเนื้อเมฆพัดอีกหนึ่งองค์นะครับ นี่นะครับ องค์นี้องค์ที่สิบสามนะพี่นะปิดตาเนื้อเมฆพัด องค์ต่อไปนะครับองค์ที่สิบสี่อ่าสมเด็จ นี่เป็นพิมพ์เจดีนะพี่นะนี่ สมเด็จพิมพ์บางขุนพรหมหรือเปล่าเนี่ย มีคราบกุนะพี่พิมพ์เจดีองค์นี้องค์ที่สิบสี่ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่สิบห้าอ่าพระมเหสวนเนื้อไม่ใช่ดิเนื้อชินสนิมแดงนะครับนี่พิมพ์ใหญ่นะพี่นะมเหสวนเนื้อชินสนิมแดงนะครับองค์นี้องค์ที่สิบห้า องค์ต่อไปนะครับองค์ที่สิบหกอ่าพระกุเนื้อดินนะครับนี่ องค์นี้องค์ที่สิบหกนะพี่นะพระกุเนื้อดิน องค์ต่อไปครับ องค์ที่สิบเจ็ด เอานี่ดีกว่าพระคงต่อนะครับพระคงนะครับสีดำนะครับนี่องค์นี้องค์ที่สิบเจ็ดนะพี่นะพระคงสีดำสวยๆเลย องค์ต่อไปครับ องค์ที่สิบแปดนะครับอ่าเหรียญหล่อหลวงพ่อทารุ่นสองนะพี่นะนี่องค์นี้องค์ที่สิบแปดนะครับเหรียญหล่อหลวงพ่อทารุ่นสอง องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่สิบเก้า อ่าอันนี้ก็จะเป็นวัดระฆังฐานแซมเนื้อกาบหมากนะครับนี่นะครับ องค์นี้นะพี่องค์ที่สิบเก้านะครับวัดระฆังฐานแซมเนื้อกาบหมาก ไปกันต่อนะครับองค์ที่ยี่สิบนะครับอ่าพระกุหลวงพ่อโตวัดบางกระทิงนะพี่นะนี่พระกุเนื้อดินนะครับหลวงพ่อโตวัดบางกระทิงนะครับองค์นี้องค์ที่ยี่สิบ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่ยี่สิบเอ็ดอ่าปิดตาอาจารย์เปิงหรือเปล่านะครับเนื้อผงคุกลักนะพี่นะนี่ องค์นี้องค์ที่ยี่สิบเอ็ดนะครับ องค์ต่อไปนะครับยี่สิบสอง ยี่สิบสามเหรียญหล่อนะพี่นะเหรียญหล่อหลวงปู่เอี่ยมนะพี่นะนี่ อ่ามาดูยี่สิบสองนะครับนี่นะครับเป็นเหรียญหล่อหลวงปู่เอี่ยมนะพี่นะนี่หลังยันห้านะครับ องค์นี้องค์ที่ยี่สิบสามนะครับนี่หลังยันห้าเช่นกันนะครับได้มาสององค์นะครับยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ไปกันต่อนะครับยี่สิบสี่นะครับ สมเด็จวัดเกตนะครับหกชั้นนะพี่นะแขนหักศอกนะครับนี่นะครับองค์นี้องค์ที่ยี่สิบสี่ องค์ต่อไปครับ องค์ที่ยี่สิบห้าอ่ายอดขุนพลนะครับนี่สำริด นะครับสำริดออกเขียวๆทองทองนะพี่นะองค์นี้องค์ที่ยี่สิบห้า องค์ต่อไปนะครับองค์ที่ยี่สิบหกก็จะเป็นขุนแผนพิมพ์ใหญ่นะครับเนื้อมันมากนะครับนี่นะครับ องค์นี้นะครับองค์ที่ยี่สิบหกนะพี่นะ องค์ต่อไปครับองค์ที่ยี่สิบเจ็ด นี่ดีกว่าเหรียญหล่อเหรียญหล่อหลวงพ่อเพชรจังหวัดพิจิตรนะครับนี่นะครับองค์นี้นะครับองค์ที่ยี่สิบเจ็ดนะพี่นะเหรียญหล่อจังหวัดพิจิตร องค์ต่อไปครับองค์ที่ยี่สิบแปดนะครับ หลวงพ่อปานขี่เม่นนะครับนี่นะครับหลวงพ่อปานพิมพ์ขี่เม่นนะครับนี่องค์นี้องค์ที่ยี่สิบแปด องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่ยี่สิบเก้าพระกุเช่นกันนะครับนี่เนื้อดินนะพี่นะ องค์นี้องค์ที่ยี่สิบเก้าพระกุเยอะนะพี่ บอกแล้วบ้านนี้พระกุเยอะ ต่อไปครับสามสิบนะพี่นะซุ้มกอพิมพ์พนมมือนะครับนี่นะครับ องค์นี้องค์ที่สามสิบนะพี่นะพระซุ้มกอพิมพ์พนมมือ ต่อไปครับสามสิบเอ็ดอ่าอันนี้ก็ซุ้มกอเนื้อสีดำไม่มีกระหนกข้างนะครับนี่องค์นี้องค์ที่สามสิบเอ็ด องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่สามสิบสองก็จะเป็นจอบเล็กนะครับนี่หลวงพ่อเงินนะครับ นี่นะครับองค์นี้นะครับองค์ที่สามสิบเอ็ดไอ้องค์นี้องค์ที่สามสิบสองนะพี่นะองค์นี้องค์ที่สามสิบสองขออภัยนะครับ ต่อไปครับ สามสิบสามพระผงสุพรรณนี่องค์นี้องค์ที่สามสิบสามพระผงสุพรรณ นี่สวยๆเลย องค์ต่อไปนะครับองค์ที่สามสิบสี่ก็จะเป็นหล่อนะครับหล่อโบราณนะพี่นะเป็นคล้ายๆพระปิดตาหล่อโบราณนะครับ นี่นะครับองค์นี้องค์ที่สามสิบสี่ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่สามสิบห้านะครับอ่าวัดระฆังพิมพ์ใหญ่นะพี่นะนี่สภาพนะครับผ่านการใช้นะพี่ องค์นี้องค์ที่สามสิบห้า องค์ต่อไปนะครับองค์ที่สามสิบหกนะครับ อ่าบางขุนพรหมนะพี่นี่ พิมพ์ใหญ่นะพี่นะองค์นี้องค์ที่สามสิบหกนะครับบางขุนพรหมนะพี่นะ น่าจะเป็นกรุเก่า ต่อไปครับสามสิบเจ็ดนะครับอ่าพระกุองค์ใหญ่ๆนะครับนี่พระแผงนะพี่นะเนื้อดินนะพี่อันนี้องค์ใหญ่ๆเลยนะครับองค์นี้องค์ที่สามสิบเจ็ด องค์ต่อไปนะครับองค์ที่สามสิบแปดก็จะเป็นลีลาเม็ดขนุนนะครับเนื้อสีเทานะพี่สวยงามมากๆนะครับนี่องค์นี้องค์ที่สามสิบแปด องค์ต่อไปนะครับสามเก้าสี่สิบนะพี่เป็นเหรียญหล่อหลวงพ่อทานะครับนี่เป็นพิมพ์สี่เหลี่ยมนะครับมาดูองค์ที่สามสิบเก้านะครับนี่นะครับสวยเลยนะครับ องค์นี้องค์ที่สี่สิบนะพี่นะนี่สามเก้าสี่สิบนะครับ จัดไป ต่อไปครับสี่สิบเอ็ดนะครับปิดตาเนื้อเมฆพัดอีกหนึ่งองค์นะครับนี่องค์นี้องค์ที่สี่สิบเอ็ด องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่สี่สิบสอง สี่สิบสามนะพี่นะจะเป็นสมเด็จเนื้อชั้นหมากหลวงพ่อกวยนะพี่นะนี่องค์นี้องค์ที่สี่สิบสองนะครับจะเป็นพิมพ์ใหญ่นะครับสมเด็จชั้นหมากหลวงพ่อกวยนะครับองค์นี้องค์ที่สี่สิบสอง องค์ที่สี่สิบสามจะเป็นพิมพ์เล็กนะครับนี่มีสี่สองพิมพ์ใหญ่สี่สามพิมพ์เล็กนะพี่นะ นี่นะครับเป็นเนื้อชั้นหมากนะพี่นะ นี่สี่สอง สี่สามนะครับ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่สี่สิบสี่นะครับ อ่ะพระกุองค์ใหญ่ๆอีกหนึ่งองค์นะพี่เนื้อดินนะครับ นี่นะครับ องค์นี้นะครับองค์ที่สี่สิบสี่ องค์ต่อไปครับสี่สิบห้าก็จะเป็นพระพุทธรูปนะพี่นะนี่ ขนาดตั้งหน้ารถเลยนะครับองค์นี้องค์ที่สี่สิบห้านะครับ นี่นะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่สี่สิบหกนะครับ อ่าอันนี้ก็จะเป็นวัดระฆังพิมพ์เจดีย์นะครับ นี่นะครับองค์นี้องค์ที่สี่สิบหก องค์ต่อไปนะครับองค์ที่สี่สิบเจ็ดนะครับอ่าพระรอดทรงเครื่องนะครับนี่นะครับองค์นี้องค์ที่สี่สิบเจ็ดนะพี่นะพระรอดทรงเครื่อง องค์ต่อไปครับสี่สิบแปดอ่ามเหสวนนะครับพิมพ์ใหญ่เนื้อชินสนิมแดงอีกหนึ่งองค์นะพี่นะนี่นะครับองค์นี้องค์ที่สี่สิบแปด องค์ต่อไปนะครับ สี่สิบเก้าอ่าวัดเกตสามชั้นนะครับนี่นะครับองค์นี้องค์ที่สี่สิบเก้า องค์ต่อไปนะครับองค์ที่ห้าสิบนะครับอ่าจอบเล็กนะครับหลวงพ่อเงินพิมพ์สองหน้านะพี่นะนี่องค์นี้องค์ที่ห้าสิบนะครับองค์ละหนึ่งร้อยบาทเท่านั้นนะครับซื้อครบสามองค์ส่งฟรีนะครับใครซื้อไม่ครบจะมีค่าจัดส่งนะพี่นะ ต่อไปห้าสิบเอ็ด ห้าสิบสองก็จะเป็นพระชัยท่านเจ้ามาพิมพ์ใหญ่นะพี่นะมาดูห้าสิบเอ็ดนะครับนี่นะครับ นี่ห้าสิบเอ็ดนะพี่นะ องค์ต่อไปองค์นี้องค์ที่ห้าสิบสองนะครับ นี่นะครับสวยๆสวยทั้งคู่นะครับพระชัยท่านเจ้ามาพิมพ์ใหญ่นะพี่นะห้าสิบเอ็ด ห้าสิบสอง องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่ห้าสิบสามก็จะเป็นขุนแผนนะครับพายคู่พิมพ์ใหญ่นะพี่นะนี่ขุนแผนนะครับพายคู่พิมพ์ใหญ่นะครับ องค์นี้องค์ที่ห้าสิบสาม องค์ต่อไปนะครับองค์ที่ห้าสิบสี่อ่ารูปหล่อหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมอีกหนึ่งองค์นะครับ นี่นะครับองค์นี้องค์ที่ห้าสิบสี่ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่ห้าสิบห้าอ่าปิดตาอาจารย์เปิงนะครับนี่อีกหนึ่งองค์นะครับ เนื้อผงคุกลักนะครับองค์นี้องค์ที่ห้าสิบห้า องค์ต่อไปนะครับองค์ที่ห้าสิบหกนะครับอ่า บางขุนพรหมอกครุฑนะครับกุเก่านะพี่นะนี่องค์นี้องค์ที่ห้าสิบหกนะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่ห้าสิบเจ็ดนะครับอ่าอันนี้ก็จะเป็น บางขุนพรหมเช่นกันนะพี่นะนี่พิมพ์ใหญ่นะครับกรุเก่าเช่นกันนะครับองค์นี้องค์ที่ห้าสิบเจ็ด องค์ต่อไปนะครับองค์ที่ห้าสิบแปดก็จะเป็นเหรียญหล่อหลวงพ่อวัดบ้านแหลมนะครับนี่นะครับ องค์นี้องค์ที่ห้าสิบแปดนะพี่นะเหรียญหล่อหลวงพ่อวัดบ้านแหลม องค์ต่อไปนะครับองค์ที่ห้าสิบเก้า อ่ะ พระล่วงยืนตอนะพี่นะนี่เนื้อสีดำนะครับองค์เล็กๆนะพี่นะองค์นี้องค์ที่ห้าสิบเก้า ไปกันต่อองค์ที่หกสิบนี่พระพุทธรูปนะครับนี่นะครับองค์นี้องค์ที่หกสิบนะพี่นะ นี่ ต่อไปครับหกสิบเอ็ดนะครับ อ่าวัดระฆังปกโพใหญ่นะครับนี่นะครับองค์นี้องค์ที่หกสิบเอ็ดนะพี่นะวัดระฆังปกโพใหญ่ องค์ต่อไปครับองค์ที่หกสิบสอง อ่าพระกุพระกุเนื้อดินนะพี่นะนี่องค์นี้องค์ที่หกสิบสอง นี่นะครับ องค์ต่อไปครับหกสิบสาม หกสิบสี่อ่าหมดแล้วพอแค่นี้แหละเพราะมันบ่ายแล้วลงวันเนี้ย <laughs> อ่ะนี่หกสิบสาม หกสิบสามนะครับนี่นะครับเป็นพระพุทธรูปสามขาสุโขทัยนะพี่นะ นี่อันนี้จะออกสีทองทองนะพี่นะนี่อันนี้ออกสีทองทองนะครับหกสิบสาม หกสิบสี่ก็จะแบบนี่สภาพนะครับลงรักปิดทองนะอันเนี้ยอ่าสวยคนละแบบนะครับหกสิบสาม หกสิบสี่นะพี่นะสวยคนละแบบนะครับ นี่ อ่าถ้าเพื่อนๆพี่ๆสนใจก็รีบโทรมารีบทักไลน์มาเลยนะพี่นะศูนย์ เก้า หก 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 หนึ่ง สี่ แปด สี่ แปดนะครับ อี พี นี้มีเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ